ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาคือภาษีที่เก็บจากรายได้ของบุคคลธรรมดา ทุกคนที่มีแหล่งรายได้ จากการทำงาน หรือกิจกรรมอื่น ๆ หลักการสำคัญของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา คือการเก็บภาษีจากรายได้ของบุคคล ซึ่งไม่จำกัดเฉพาะเงินเดือนหรือค่าจ้างเท่านั้น แต่รวมไปถึงรายได้จากการลงทุน การทำธุรกิจส่วนตัว รายได้จากการขายสินทรัพย์ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เก้าสิบทับเก้าสิบเอ็ด สามารถเก็บภาษีได้จากอะไรบ้าง หนึ่ง รายได้จากการจ้างงาน สอง รายได้จากการประกอบอาชีพอิสระ สาม รายได้จากเงินปันผล สี่ รายได้จากดอกเบี้ย ห้า รายได้จากการขายอสังหาริมทรัพย์ หก รายได้จากการเช่า เจ็ด รายได้จากการขายสินค้าหรือบริการ แปด รายได้จากการรับเงินจากการทำงานพิเศษ หรืองานเสริม เก้า เงินรางวัลหรือโบนัส สิบ รายได้จากการเป็นผู้รับมรดก หรือการโอนทรัพย์สิน